ทำโรงทานน้ำส้มเชิญทุกคนรับได้นะครับเด้อข้างนอกครับ
น้ำส้มเกล็ดหิมะด้านนอกนะครับ
ข้างนอกครับ ที่ ศรัทธามาทำโรงทาน
น้ำส้มเกล็ดหิมะด้านนอกนะครับ
มีขอคนทำมา
บ่หมดดอกครับไปหยาดน้ำให้เรียบร้อยก่อนก็ได้
ให้ลงท่าน
วัด โอ้ยไป ร้านดอกคูณยางตลาดเท่านี้แหละครับเพิ่นเอามาเฮ็ดบุญ
เริ่มมาไปถวายหลวงพ่อก่อนมื้อเช้ามากล่าวคำถวายแล้วก็ถวายเพิ่นดีๆเด้
ครับ ครับ
โอเคกลัวว่าง่าย
กินหลายเบาหวานสิขึ้น เอาทำไมเอา
ร้านดอก
เอาไปให้เอา
ร้านดอกคูณอยู่ข้างๆวัดเท่านี้แหละครับข้างบ้านเท่านี้แหละครับ
เอามันคือมีถาดใส่มา
เอาสาด มาเอาทำไมนี่ กูสิใจให้จักบาทจะดอก
ขึ้นมาก็ได้แม่
วางสั่นบ่
<laughs> เจ้าภาพ เจ้าภาพร้านดอกคูณนะครับไม่
อ่าถูกขอสองอันนะครับขอให้อยู่ดีไม่แห้งทั้งผู้เอามาทั้งผู้ให้
ครับ
ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะจ้าเด้อ
ผู้เอามาก็ร้านน้ำส้มเกล็ดหิมะบ้านเปื่อย ร้านไอ้เจ้าภาพก็เป็น เป็นร้านดอกคูณ แสงสะท้อน นี่ครับเป็นเจ้าภาพ ร้าน อาหารอยู่ยางตลาดเท่าครับ
ตลาดอยู่บ้าน ม่วงครับ บ้านม่วงบ้านน้ำใส
มือถือผมคือมืดเหรอ
เด้อ
นะครับเจ้าเจ้าภาพครับคนนี้ครับเจ้าภาพ
คนสารคาม
ใช้หลอดไปคือบ่ได้ สุขภาพแข็งแรงเด้อผัวมากก็ดีบุญหลาย ความสุขความเจริญเด้อล่ะ
เงินทองนี่ก็ถามก็จะได้
ปังปัง ข้าวเดียว
แม่บ่ใส่ถุงบ่มีถุงใส่บ่
มีกระตาอยู่ค่ะ
ครับ
มาแต่ไส มาแต่บ้าน
ผมอยู่ยางตลาดครับนี่ครับเจ้าภาพเพิ่นสองคนนี่ครับ เนี่ยสองคนเพิ่นยืนอยู่นี่ครับ ครับ
วันที่สิบสี่มือออกเด้อ
เอาขึ้นไปเทิงบ่ครับหรือว่า
สิบสี่สิบห้า
ครับผม
เมื่อเฮ้อนี่ล่ะโตมาบอกว่า เออ ยิปะเมวะสัมจัตโตสัพเพปุเรนตุสังกปา
บ้านหนองบ่อครับ
จันโตปนะระโสยะ พลังลังคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวติ ภวันตุเต
บ่าววีไปเอาน้ำส้มแล้วบ่
ไปเอาแล้วครับ
เจ้าคือมาแก้วเดียว
เอามาสวงหุ่นไร
บ่
เจ้านั่งในรถกับเตียงนะครับ
ครับผม <laughs>
แซ่บด้วยแซ่บอยู่ แยกอาชีพไม่บ่ครับเป็นใครเขากี้บอกอะไรงานเสริม
ผมเฮ็ดเสริมเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็น ก็เลย เอาซุอย่างนั่นล่ะ
แต่คนขยันเนาะเอาตัวอย่างครับทั้งผัวเมียคู่นี่
เอาซุอย่างน่ะมันหากินสุจริตเราก็
คนมันนะครับ แมนครับ
บ่ได้อั่นไปอั่นเบียดเบียนผู้ใดเราก็หาไปซั้นล่ะ
แมนแมน จะขายของไหวมานี่
ไกลอยู่ครับ
ผมจะไปกันผมสั่งน้ำแข็งลง
เราไปลงไสมื้อนี้บ้านใด
มาเสียวครับมาเสียว
อ๋อบ้านเสียว วัดอิหยังก่อแม่นี่
เอ้ย
บอกเราไหมพี่
เอารางวัลมาให้เอา
วัดอะไรนะ
ผมมีเงินครับ ผมมีเงิน
เต้นไว้ ไว้
ไว้ก่อนกับผมมึงเนี่ยผมตัวสูบก่อน
ติ
ครับไปเบิ่งกันกับคนครับตัวสูบ
ใจล่ะ